ฝนจะตกแล้วครับ เอ้า รื้อป่า อันนี้มาดูฝีมือเขาขุดสระ1 วันครับของจารเต้ย สระเล็กๆครับ โอ้ จัดเลยครับ ก่อนกลับบ้านครับ อันนี้ขุดใส่รถดำไปเลยครับ โพนเขาเรียกว่าโพนหรือว่าจอมปลวก แถวอีสานบ้านเราเรียกว่าโพนนะ เอาไปปลูกผัก โอ้ยมันเป็นตอเลย ประมาณ2 เที่ยวครับ เอาให้หมดเลย ไปปลูกผักขาย มิม ให้ไปเทนู่นแหละ เออเทนู่นเลย
หาไม้ตีหนูก่อน
หาตีหนูได้หนูเปล่าเมื่อวาน เมื่อเช้านี่นะ ว่ามีหนูครับ จริงด้วยไม่รู้ ช่วงนี้เก็บงานเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ค่อยจะมีงาน อันนี้ไม้ตีหนูครับ
แม็กมายัง
ฮะ อะไร
แม็กมาไหม
มา รับไอ้เส้นมา เปิดไฟวิ่งไปเลย เก็บงานครับ 1 วัน 1 ลูกครับ <laughs> แต่ไม่ถึง100 เที่ยว ว้า โอ้ใส่เยอะเลยวะ จัดหนักจัดเต็มไป เอาอีกเที่ยวหนึ่งครับจบเลย เอาสมืดเลยครับ